ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง 10 สัตว์โลกที่ฉลาดมาก แต่คุณไม่เคยรู้มาก่อนนะฮะ 1 แรคคูน จากการเผยแพร่กรณีศึกษาของ HB เดวิด นักพฤติกรรมวิทยา พบว่าแรคคูนสามารถปลดล็อกที่ซับซ้อนโดยใช้ความพยายามน้อยกว่า 10 ครั้ง และพวกมันสามารถจดจำวิธีการปลดล็อกได้นานถึง 3 ปี 2 อีกา กาสามารถเรียนรู้หลักวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐาน เช่น การเพิ่มของแข็งลงในน้ำ จะทำให้ระดับน้ำสูงขึ้น และการใช้กิ่งไม้ทำเครื่องมือบางอย่าง เพื่อให้ผ่านการทดสอบ โดยนักวิทยาศาสตร์เปรียบเทียบความเฉลียวฉลาดของมันเท่ากับเด็ก 7 ขวบเลยทีเดียว 3 มด มดอาร์เจนตินาสามารถพบได้ทั่วไปตั้งแต่ยุโรปอเมริกา หรือแม้แต่ญี่ปุ่น พวกมันปฏิเสธที่จะต่อสู้กันถึงแม้จะนำมันมาอยู่ร่วมกัน นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า มดหลายพันล้านล้านตัวเหล่านี้เป็นอาณานิคมเดียวกันที่ครอบคลุมพื้นที่มากที่สุดในโลก เทียบเท่ากับมนุษย์ อาณาจักรของมันกินพื้นที่ไปกว่า 3,700 ไมล์ ไปตามชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน 4 หมู ลูกหมูสามารถสอนให้รู้ว่ากระจกคือการสะท้อนเงาตัวเองได้ในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ในขณะที่ลูกมนุษย์ตัวน้อยอาจต้องใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะเข้าใจ พวกมันสามารถเรียนรู้เรื่องรูปทรงได้อย่างรวดเร็วพอๆกับเด็กเล็กๆ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์สรุปได้ว่ามันฉลาดพอๆกับเด็ก3 ขวบเลยทีเดียว 5 แกะ แกะเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างฉลาด พวกมันมีความสามารถในการแยกแยะใบหน้าที่แตกต่างกัน และจดจำได้ถึง 2 ปี รวมถึงการเรียนรู้ 4 ขั้นพื้นฐานที่มีเฉพาะมนุษย์และวานรเท่านั้นที่สามารถทำได้ 6 ปลาหมึกยักษ์ ปลาหมึกยักษ์เป็นสัตว์ที่ฉลาดมาก จนสหราชอาณาจักรจัดมันให้อยู่ในกฎหมายคุ้มครองสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง มันสามารถหนีออกจากขวดแก้วที่หมุนฝาปิดสนิท ใช้กะลามะพร้าวเป็นเครื่องมือต่างๆ และสร้างกำแพงป้องกันตัวเองโดยใช้เปลือกหินและหอยเจ็ดกระรอก กระรอกเหมือนจะมีหน่วยความจำในการทำเรื่องไร้สาระสำหรับเรา แต่สำหรับมันสามารถใช้จดจำเม็ดถั่วที่ซ่อนอยู่เป็นพันที่ได้เป็นระยะเวลานานเป็นเดือน 8 หนู หนูเป็นสัตว์ที่มีประสาทสัมผัสไวมาก มันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และมียีนที่ใกล้เคียงกับมนุษย์ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่มันถูกนำไปเป็นหนูทดลอง นอกจากนั้นมันยังเรียนรู้ได้เร็ว และหาเส้นทางหลบหนีได้เก่งแบบสุดๆ 9 นกพิราบ สามารถจดจำภาพได้หลายร้อยภาพ และจะผ่านมาหลายปีแล้วก็ตาม มันรู้จักเงาสะท้อนในกระจกคือตัวมันเอง สามารถเรียนรู้ตัวอักษรภาษาอังกฤษและแยกแยะมนุษย์ที่แตกต่างกันได้จากภาพถ่าย 10 ผึ้ง ผึ้งจะฉลาดมากขึ้นเมื่ออยู่กู่กันเป็นกลุ่มก้อนหรืออยู่ในรังมันอาจรู้จักคำว่าประชาธิปไตยก่อนมนุษย์ด้วยซ้ำไป เมื่อผึ้งต้องการหาบ้านใหม่ผึ้งสำรวจจะสื่อสารบอกตัวอื่นถึงสถานที่ที่มันพบในขณะที่กลุ่มจะทำการตัดสินใจ ในสิ่งที่ผึ้งสำรวจไปพบมาว่าสถานที่นั้นโอเคหรือไม่ และเมื่อส่วนใหญ่เห็นด้วยพวกมันก็จะเลือกที่แห่งนั้น ก็ขอจบคลิป 10 สัตว์โลกที่ฉลาดมากแต่คุณไม่เคยรู้มาก่อนไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ขอบคุณ